อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เพจไข่มุกแห่งปวงปราชญ์ มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากทุกท่าน เป็นเรื่องราวของอิหม่ามฆอซาลีกับลูกศิษย์ ของท่านที่ชื่อว่าท่านฮาติม เรื่องมีอยู่ว่า ท่านฮาติมหลังจากที่ร่ำเรียนกับท่านอิหม่ามฆอซาลีเป็นเวลาหลายปี ก็มีความสงสัย ในบางประการ ท่านจึงเขียนจดหมายไปถามท่านอิหม่ามฆอซาลี และหนึ่งในคำถามนั้นก็คือ เป้าหมายของการศึกษาคืออะไร ท่านอิหม่ามฆอซาลีก็ได้ตอบ กับท่านว่า โอ้ลูกรัก คำอบรมของคนรุ่นก่อนนั้นมีอยู่แล้วในคำสอน ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บางส่วนจากหะดีษเหล่านั้นคือ เครื่องหมายแห่งความปิติยินดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะห่าง จากบ่าวคนใดคนหนึ่ง ซึ่งบ่าวคนนั้นจะแสดงความลุกลี้ลุกลนยุ่งเหยิง และขวักไขว่อยู่กับสิ่งไร้ประโยชน์ และหากบ่าวคนนั้นได้ใช้ชีวิตของเขาให้หมดสิ้นไปในสิ่งที่ไม่ใช่เป้าหมายการดำรงชีวิต ควรแล้วที่เขาจะได้เตรียมรับสถานการณ์อันยุ่งยากและความสลดใจไปชั่วกาลนานในวันกิยามะห์ และบุคคลใดอายุล่วงเลยสี่สิบปีไปแล้ว แต่ความดีของเขาไม่ชนะความชั่ว ก็ให้เขาเป็นพร้อมที่จะไปอยู่ในนรกได้แล้ว โอ้ลูกรัก สำหรับผู้ที่ทุ่มเทกำลังใจและความทะยานอยากในการแสวงหาวิชา จากสถาบันการศึกษาชั้นสูงเพื่อเพิ่มทักษะ เป็นนักวิชาการ มิใช่เพื่อการปฏิบัติ แต่เพื่อมหาชนจะได้รู้จักเขาในนามนักวิชาการ หรือในนามผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น นี่คือรูปแบบความคิดอุตริกรรม ที่แปลกปลอมเข้ามาในศาสนาอิสลาม ในนามของนักปราชญ์สมัยใหม่ วิชาความรู้หากปราศจากการปฏิบัตินั้น จะเป็นภัยอย่างมหันต์แก่ตัวของเขาเอง ดังที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ว่า แท้จริงผู้ที่ได้รับโทษหนักที่สุดในวันกิยามะห์นั้น คือผู้ที่มีวิชาความรู้ แต่เขาไม่ได้รับผลประโยชน์จากอัลลอฮ์ด้วยวิชานั้นๆ ทำนองเดียวกันท่านอิหม่ามอามัด และท่านบายากีก็ได้รายงานหะดีษจากมันซูรบุตรดาดาน ดังมีใจความว่า แท้จริงผู้ที่มีวิชาความรู้นั้นเมื่อเขาไม่ได้รับประโยชน์จากอัลลอฮ์ด้วยวิชานั้นๆ ชาวนรกก็จะกรีดร้องโวยวายและไม่สามารถจะทนกลิ่นเหม็นของผู้มีวิชาความรู้ดังกล่าวนั้นได้ และพวกเขาบ่นพึมพำกับผู้มีวิชาความรู้นั้นว่า โอ้คนถ่อย คนสารเลว ท่านได้กระทำความผิดอะไรมา ถึงกับกลิ่นตัวของท่านเหม็นคลุ้งรบกวนพวกเราเช่นนี้ ท่านได้สร้างความเดือดร้อนและความเลวร้ายแก่พวกเราอย่างหนัก เพียงแค่นี้ยังไม่พออีกหรือ บรรดาผู้มีความรู้ดังกล่าวตอบว่า ฉันเป็นผู้มีความรู้ แต่ฉันไม่รับประโยชน์จากวิชาของฉันเลย โอ้ลูกรักจงทราบเถิด ลำพังวิชาความรู้เพียงอย่างเดียวนั้น ไม่สามารถบันดาลให้เจ้ารอดพ้นและปลอดภัยจากวิกฤตการณ์แห่งวันกิยามะห์ได้ เจ้าคิดอย่างไรหากมีสุภาพบุรุษคนหนึ่ง ป่วยเป็นไข้และอ่อนเพลีย เนื่องจากความร้อนสูง หากได้รับประทานยาที่มีสรรพคุณก็จะทุเลาหายป่วยเป็นอย่างดี แต่เขาไม่ยอมรับประทานยาดังกล่าว เป็นที่แน่นอนเหลือเกินว่าวิชาความรู้ทางเภสัชศาสตร์ของเขานั้น จะไม่ให้ประโยชน์แก่เขา จนกว่าเขาจะปฏิบัติตามความรู้ที่เขาได้เรียนมา ดังมีคำกล่าวว่าหากตวงสุราสองพันชั่งก็ไม่เมาเมื่อไม่ดื่ม เนื่องด้วยประการดังกล่าว เจ้าจงทราบเถิดว่าการมีวิชาความรู้อันมากมาย และมีหนังสือคู่มือไว้เป็นแถวอันยาวเหยียดไม่ยังประโยชน์อะไรแก่เจ้าเลย ตราบใด